ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าเนาะครับ กับผมคนมักซิดอินดี้ครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาแซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ใส่เมนูแซ่บไตปลาครับ แซ่บเลยครับ นี่ครับ พี่น้อง ขนมจีนน้ำยาไตปลาครับ มาครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ แซ่บๆ เลยครับ ผักกินกับมีผักขาครับ ผักชีครับ แซ่บเหมือนกันคือเก่าครับผม เทเลยครับ มาครับ ขนมจีนน้ำยาไตปลาครับ มาเลยครับ สุดยอดครับ รสชาติจัดเลยพี่น้อง จัดเมนูเส้นเลยครับ มื้อนี้ครับ เผ็ดๆ เจ้าบ่าวพี่น้อง หน่อไม้ดองพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บครับผม เผ็ดนัวครับ เบิดถาดเลยพี่น้อง ไม้ดองพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆ นำกันคือเก่าเนาะครับ กับเมนูขนมจีนน้ำยาไตปลาครับผม ขอบคุณครับ